อ๋อ อันนี้สำหรับบาสเกตบอล นี่นะคะ ถ้าเป็นบาสเกตบอลจะเป็นแบบนี้ บาสเกตบอลจะมีหุ้มข้อตรงนี้นะคะ นี่จะมีรัดข้อเท้า เวลากระแทกเนาะ โดดกระโดด โอ้โห เท่อะรองเท้าบาสเกตบอลเท่มาก มีขึ้นมาตรงข้อนี้เลย อุ้ยรองเท้าบาสเยอะอะ โอ้ลดเยอะจาก เจ็ดพัน เหลือ สี่พันเก้า สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ลดเยอะมาก มีเท่มากเลยค่ะ โฟกัสมีรองเท้าบาสดูดิ รองเท้าบาสใช่ไหม ใช่ปะ
ต้องเป็นแบบนี้
เออ รองเท้าบาสเนี่ยจะมี จะมีหุ้มข้อด้วย พี่วิวแบบนี้สวย ดูดิ
ไปไม่เจอ
เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยเท่ดี
แค่ดูไว้ก่อน
สีสวยด้วย
แล้วข้างหลังนี่คืออะไร
ใส่เท่ๆ
เหรอ
เออ สวยมากดูดิ เท่อะ เนี่ยลองดูดิ มีป่ะไซส์อ่ะ
ห้าพันเลย
ห้าพันเนี่ย ดูดิ โห สวยมากเลยนะเนี่ย มันเป็นแบบเฉียวมาก น่าสนใจมากนะพี่วิว <laughs> นี่มาดูรองเท้าบาสสิ รองเท้าบาสสวยมาก นี่ รองเท้าหุ้มข้อบาสสวยมาก Jumpman นี่เขาบอกว่า Jumpman รองเท้ากระโดด <laughs> ดูดิ รองเท้าบาสเท่อะ โห รองเท้าบาสยังเยอะเลยอ่ะ โหจากพันห้าพันห้านะคะ ลดครึ่งเลยนะคะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ย โอ้เท่มาก มีที่รัดตรงนี้ด้วย จากราคา ห้าพันห้าร้อย นะคะ เหลือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โอ้ สวยจัง เท่มาก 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 พี่วิวได้ยัง อ่ะ พี่วิวลองลอง
อันอันนี้คือพ่อเอาอันนี้เลยเหรอวางไว้เนี่ย
ใช่ใช่พ่ออันนี้ อ่ะ พี่วิวลองสิ พี่วิวลองวัดเท้าของตัวเองนิดนึงเนี่ย ที่วัดอ่ะ
มันเจ็ด
เบอร์อะไรนะ ไหนลองวางสิ
ข้างซ้าย
เออ เอา เอาที่ใหญ่ที่สุด อ่ะ ประมาณ ประมาณหกเนาะ หกครึ่ง ก็ลองเลือก อ่ะ ลอง ลอง ลองดูสิ อันนี้ไซส์อะไร เขาเขียน
แปด
ฮะ
แปด
แปดเหรอ อ่ะ ลองดูมันจะใหญ่ไปเปล่า
แปด แปด
แปดเหรอ
จริงดิ
มันจะ มันจะใหญ่ไหมลองดู มันจะหลวมไปเปล่า
ของหนูมันต้องเป็นที่วัดผู้หญิงใช่ปะ รองเท้ามันไม่เหมือนกันผู้ชาย
ค่ะ รองเท้าผู้ชายผู้หญิงสรีระหน้า หน้าเท้าจะไม่เหมือนกัน
เนี่ย ห่างมันจะห่างเยอะเลย
จะห่างเยอะไป งั้นต้องน่าจะเจ็ด เพราะว่าเท้าพี่วิวเบอร์หก
คู่นี้กับคู่ พอๆกันนะ
อืม ใหญ่ใหญ่กว่านะ คู่นี้ใหญ่กว่า เฮ้ย สวยดีจัง
นี่เท่าไหร่ไม่รู้
มีบอกไหม ไหนคู่เดิมบอกไหม
ของหนูไม่มีบอก
อ๋อไซส์เดียวกัน
เซิร์ฟแปดเหรอ อ้าว แปด ยู เค ใช่ไหมเอ้ย
ยู เอส
ยู เอส แปด อ้าว ไซส์เดียวกันนี่
ไปให้พ่อด้วยนะพ่อ
ยู เอส ไซส์แปดเหรอ เราลอง ลองรัดเชือก ลองรัดเชือก
อ๋อเนี่ย พอกัน
อ๋อ พอกันงั้นก็ใส่ได้สิ ถ้าอย่างนั้น
แต่ว่าเอาเล็กกว่านี้
เดี๋ยวลองดูเบอร์เดิมก่อนก็ได้
ไม่งั้นลองไปดูเบอร์เจ็ด
เจ็ดครึ่ง
เจ็ดครึ่งจะมีหรือเปล่า
ไม่แต่ข้างคอเราต้องลองข้าง
อ่ะ ลองดูสองข้าง
ไม่หนูก็ต้องไปวัดกับตรงนู้น วัดนู้นเลย
นี่เขามีที่วัดให้
เอารองเท้าไปวัดตรงนู้นเลย
ของหนูมันไม่มีระดับ
เอารองเท้าหนูไปวัดเลย ของหนูเบอร์อะไร
อย่าดูดิ ไม่ถึงเบอร์เลย
ไม่ใช่เอารองเท้าเอารองเท้า
นี่ไงของหนูอยู่ตรงนี้
รองเท้าวาง
แต่ว่าของผู้หญิงของผู้ชายมัน
อ๋อ ของกัสสาม
สามวาย
สามวาย
เมื่อกี้หนูเห็นอะไรวายไอสาม
อ่าสามวาย
ก็ต้องประมาณ สี่เหรอ
เนี่ยแต่ว่ามัน
เมนอันนี้เขาจะวัดรองเท้านี่ผู้ชายไงเท้าผู้ชายวัดเลยตรง
มันไม่เหมือนกัน ถ้าวัดได้ว่าวัดของผู้หญิง
ได้ไหม
เนี่ย แต่พวกมันจะใหญ่ไปมา
สวยจัง
มันอาจจะใหญ่ไปสำหรับเท้าไม่หมายถึงว่าใส่แล้วมันอาจจะดูใหญ่ไปไง
อ๋อ งั้นลองไปลองดูไปหยิบเบอร์ เบอร์เจ็ดเห็นไหม ไปลองเอาเบอร์เจ็ดดู ลองหยิบเบอร์เจ็ด
แต่จริงมันก็ได้ แล้วก็ผูกเชือกเออผูกผูกรัดตรงเนี้ย มันก็โอเคแล้วนะ
ใช่
แบบมันมันถึงมันแน่นแล้วนะ
เหรอ ได้แล้วเหรอ
ถ้าขา
เดี๋ยวลองปรับเท้า แล้วใส่สองข้างเลย
แต่
โอ้รองเท้าเยอะมาก อุ้ยอันนั้นพันสามเอง ขอไปดูแป๊บ
อยากได้สีดำหนูเจอแล้ว
นี่ไง นี่ไงคะ
หนูเจอแล้ว
คะ
สีดำแล้วก็เป็นอันเนี้ยเป็นสีม่วง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่วิวเลือกก่อน
แปดร้อยเก้าสิบบาท
ไหน
จากสองพันหนึ่ง
โอ้โห
เนี่ยแปดร้อยเก้าสิบ
เออ ถูกมากอะเฮ้ยเบาดีอะ
เนี่ยแปดร้อยเก้าสิบด้วยเห็นปะโอ้โหดูพื้นดิ
ใส่สบายแบบเนี้ย อืม
เห็นไหมล่ะ
อย่างเงี้ยใส่สบาย
โอ้โหนี่เบาหวิวเลยโอ้โหลดอย่างเยอะเลยสองพันสามนี่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
โอ้โห ดีงามค่ะ ก็ ก็ดีอ่ะ มันมีทำให้มีทุกคนมีทางเลือกเนาะ เออ เพราะว่าบางคนใส่รองเท้าทำแบบเนี้ยทำงานนะ เราก็จะได้มาซื้อรองเท้าได้
อายุสิบเอ็ดถึงสิบสามต้อง
ทำไมอ่ะ
สามวัย
อ๋อ
สามจุดห้าวัย
สามจุดห้าวาย
อันนี้ก็สี่วัยลองดูตอนเนี้ย
อ๋อไซส์รองเท้า เออ ใช่ใช่ท่านี้ อันนี้คือสำหรับเด็กใช่ไหมคะ อ๋อ สิบเอ็ดถึงสิบสามปี ช่วงจะ จะได้สามสามวายถึงหกวาย
เฮ้ยหนึ่งถึงสองถึงหกมันหนึ่งปีเลยเหรอ
อ๋อ มัน มันเล็กมากอ่ะ มันเล็กมากนี่คือ
ไม่เราอยู่ที่เอเชียนะ
International Footwear Size เหรอ
ไม่เราอยู่ที่เอเชีย
พี่วิวลองดู อ่ะ
เอเชียเราต้องดูตรงนี้
ใช่ เป็นไง ใส่รองเท้า ลองสองข้างแล้วเป็นไงมั่ง รัดเชือกแล้วใช่ปะ โอ้เท่อะ โอ้เท่มาก
แต่สีมันเท่ดีอะ
สีสวยมากพี่วิว ขอบอก ดีเลยแหละ สีอย่างเงี้ยดี ใส่แล้วมันสดได้นาน ไม่เก่า <laughs> เฮ้ยเท่อะ โอ้ยใส่แล้วสูงอะ
แต่แต่มันพอใส่แล้วมันดูเล็กๆไงไม่รู้อะ
ใส่แล้วสูง โอ้โห ดูดิ ดูแม่ดิเตี้ยไปเลย
คู่ใหม่อะ คู่ใหม่ ก็แต่ใส่แล้วมันยังดู
ดูแม่เตี้ยไปเลย
ครับครับ เออ
ไม่คับนะ คับเหรอ ไม่ ไม่คับเนาะพี่วิว เอ้ยโฟกัสเนาะ
ไม่ไม่รู้จัก
<laughs> เออ แล้วถามโฟกัสทำไมเนี่ย
แต่มันสวยดี
โฟกัสบอกว่าทำหน้า แม่ถามผิด
เออเนี่ย
อุ้ยแปดร้อยเก้าสิบ ถูกมาก ขอบอก
สีนี้มันจะเข้มไปแต่ แต่ไม่รู้ทรงทรงมันสวยโอเค
มีสีอื่นไหม
ไม่มันก็ตามนี้แหละ
อ๋อเหรอ
เนี่ยใช่
ไม่หมายถึงมีสีอื่น นี่ไง อ๋อมีสีขาวดำนี่นี่แบบนี้
อ๋ออ๋อไม่อยากใส่
ดำขาว
อยากใส่แบบสดๆบ้าง
อืม
เออโอเค
เห็นไหม ของพี่วิวคือคู่นี้ใช่ปะ
ก็โอเค
เนี่ย อันเนี้ย อันนี้เหมือนกันไหม?
แต่มันอาจจะเจ็บข้างหลังหน่อยหรือเปล่า
ไม่ ไม่เจ็บนะ อ๋อ มันนิ่มมาก ไม่รู้สึกเลย
ทำไมตอนตอนใส่จริงๆอะ
เพราะว่ามันเป็นผ้าเนาะ ข้างหลังอะ มันเป็นผ้า มันไม่ใช่เป็นยาง มันเป็นผ้า ใช่ๆมันนิ่ม
ใช่อย่างนี้ตา
เออ มันนิ่ม มันเป็นผ้า